ก็งามอยู่พี่น้องงามอยู่ แต่ว่าก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องก็บ่ได้งามดีเลือดอีหยังก็งามซ้ำนี่แหละพี่น้อง ก็งามอยู่ พี่น้องพยายามเด้อพี่น้องเด้อพยายามมันให้ รดน้ำให้พ่อน้ำเด้อแล้วก็ใส่ ปุ๋ยคอกในตัวเจนก็สิหลาย ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้หมูขี้ไก่ก็ได้พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องชาวรักเกษตรทุกท่านเนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้สวนสบายดี อันสิพาพี่น้องมาเบิ่งอ้อยศรีสำโรง ว่าเป็นยังไงเพราะว่าพี่น้องเพิ่นสั่งมาเนาะพี่น้องเนาะ อ้อยศรีสำโรงกะ ยาวแน่บ่ยาวแน่ ก็เพิ่งฝนตกไปปล่อยเนาะ อันสวนสบายดีตั้งอยู่ตำบลเชียงเพ่งเด้อพี่น้องอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งให้ในเด้อพี่น้องเด้อกดแชร์ถ้าพี่น้องว่าเห็นว่าคลิปนี้ ที่นำเสมอทุกคลิปของสวนสบายดีนี่มีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องอ้อยศรีสำโรง ว่าอ้อยศรีสำโรงนี่ ขอสั้น ขอห่างขอทีเป็นเพอหยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิพาพี่น้องเบิ่งอ้อยศรีสำโรงไปเรื่อยๆแล้วก็สิค่อยเว้าให้พี่น้องฟังเนาะ ก็สิพาพี่น้องย่างเบิ่งแหน่ว่า อ้อยศรีสำโรงเป็นจังไดมื้อนี้ มื้อนี้พี่น้องเพิ่นสั่งมา ก็ บ่หลายดอกพี่น้องประมาณห้าสิบท่อน สวนก็เลยสิแบ่งปันกันไปนะ แบ่งปันกันไปปลูกพี่น้อง สิแบ่งปันกันไปปลูกก็ ของสวนนี่ ตอนแล้ง บ่ได้เอาสายยางมาลดพี่น้อง เขาก็เลย อันกว่าบ่ใหญ่พี่น้อง ก็เลยกว่าบ่ใหญ่ปานใด อันสวนกะข้าแต่ป่วยพี่น้องข้าแต่ป่วยอันนี้ก็สิบ่แกะออกดอกเพราะว่าสิได้ห้อยพี่น้องไป กาบกันเห็นกาบนะพี่น้องอดแกะบ่ได้เด้นี่พี่น้อง แกะกาบนะ อ้อยศรีสำโรงนะเขาแกะกาบง่ายพี่น้องแกะกาบง่าย อันอ้อยนี่สิมีขอที่เป็นผลประโยชน์ดีของพี่น้องเด้อนี่ที่เฮ็ดซื้อไปเฮ็ดพันธุ์ บางคนพี่น้องเพิ่นรู้จักเนาะเพิ่นก็สิสั่งขอที่ ขอที่ก็สิได้สามตา สี่ตาไปได้พี่น้อง ถ้าขอห้างก็สิได้สองตาไปซั่นเด้พี่น้อง ส่วนก็สิพยายาม อันหาขอที่ให้ล่ะเพราะว่าพี่น้องสิได้ได้หลายตาเพราะว่าพี่น้องซื้อไปเฮ็ดพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ แต่พี่น้องเพิ่นว่า สวนสบายดีเอาห่างๆให้ได้เด้อว่าซั่นเอาคอยห่างๆให้ได้เด้อว่าซั่น อันเพราะว่าอยู่สวนนี่ ช่วงนั้นสวนบ่สำบายสวนก็เลย บ่ได้มาเอาสายยาง รถเขาก็สิมีแต่สายน้ำหยดก็สิพอประมาณพี่น้องก็สิบ่ซอยได้หลายดอกสายน้ำหยดก็ได้ แต่ว่า ก็ใครก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า สายน้ำหยดเฮานี่ก็ ก็หยดไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะพี่น้อง ก็แต่แต่ว่าคันเฮาได้เอาสายยางมา มาอันรถซอยจังซี่ เขาก็สิบ่อันนั้นเด้พี่น้องเขาก็สิ ลดการอดน้ำจักหน่อยแล้วเขาก็สิขอห่างเสียพี่น้อง จังสิ จังสิขอห่างเด้นี่พี่น้อง ขอห่าง อันน้อยๆจังสิเพิ่นเกิดมาเนาะมันหลายต้นเนาะมันก็ห่าง ขอกะ ห่างๆอยู่ดอกพี่น้องขอกะห่างๆอยู่ดอก สวนก็บ่ได้ลอกกาบนะพี่น้องคันลอกกาบก็สิงามกว่านี้อยู่ สวนก็บ่ได้ลอกกาบออก ก็ทิ้งกาบไว้เพราะว่า อัน ด้วยภารกิจนั่นนะพี่น้องด้วยภารกิจเนาะ สวนก็ยังยังยังอาการบ่ดีขึ้นนะนะ เฮาก็ได้เฮ็ดแหน่บ่ได้เฮ็ดแหน่ นะพี่น้องก็แก่พี่น้องไปเบิ่งไปนำเนาะพี่น้องเนาะ คัน อาการเฮาก็ยังดีบ่ดีขึ้นปานใด ก็เลย ย่างได้แนวย่างบ่ได้แนวก็พาอยากพาพี่น้องมาเบิ่งอะนะพี่น้อง อันสวนเฮาก็ พอดีพ่อบ้านเรามาตัด ตัดหญ้าให้เนาะ เขามาตัดหญ้าให้ พอดีสวนอันก็เลยเขามาสวนได้นะ อันนี้ก็มีแต่ลำงามๆได้พี่น้อง เจ๊สิเอ็น เจียให้เบิ่งพี่น้อง เจ๊สิเจียพี่น้องเบิ่ง มีแต่ลำงามๆอยู่ เนี่ย ก็สิเอาไปเมื่อนี้ก็สิ ตัดพันธุ์ให้พี่น้องล่ะเพราะว่าเพิ่นส่งเพิ่นสั่งมา ก็ เจ้าของก็ปลูกไปน้ำ พี่น้องสั่งมาเจ้าของก็ ส่งให้ไปน้ำพี่น้องหลายอย่างอยู่ ก็สั่งให้พี่น้องส่งให้พี่น้องน้ำเจ้าของก็ ปลูกของเจ้าของไปน้ำมังเสียนะ แบ่งปันกันไปปลูกของพี่น้องเนาะ สวนกะ มีบ่หลายหลุมดอกพี่น้องประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบหลุมนี่แหละพี่น้องบ่หลายดอก ที่ว่า ปลูก ปลูกเทื่อรุ่นนี่ก็ ประมาณร้อยสองร้อยหลุม ก็ยังบ่ใหญ่ แต่ว่าที่ใหญ่นี่ก็คือสวนนี่ อัน ที่ตรงนี้ก็อีกสองเดือนก็จะได้ขั้นแล้วเด้นี่พี่น้อง แต่ว่าสวนก็จะมาแบ่งปันท่อนพันให้พี่น้องแล้ว สวนก็จะแบ่งปันท่อนพันให้พี่น้อง ให้พี่น้องปลูกอ้อยศรีสำโรงให้เด้อ สิบอกว่าให้พี่น้องรดน้ำดีๆเด้อพี่น้องเด้อ รดน้ำดีๆ ปุ๋ยนี่เป็นปัจจัยว่าสำคัญปานใดดอกพี่น้อง เห็นบ่นี่มีแต่หญ้าเนี่ยพี่น้อง เขาก็ยังไงอยู่เด้ อยู่สวนเนี่ยอยู่สวนนี่มีแต่หญ้าเด้พี่น้อง เพิ่นเห็นบ่ อ้อยศรีสำโรง อ้อยศรีสำโรงเฮานี่ก็สิมีงามแหน่บ่งามแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีบางกอที่งาม บางกอที่คอที่คอห่างคอสั่น ก็เพราะว่า เขาบ่ได้รับน้ำเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ แต่พี่น้องมาเลาะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสิล่ะ แต่ว่าว่าสิตัดให้พี่น้องหั่นล่ะแต่ว่า สวนกะ พอดีก็สิตัดบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าอัน เฮากะถือกล้องนำเนาะพี่น้องเนาะ ถือกล้องนำ ก็เลยว่าสิไปตัดท้ายๆสวนพุ่นละ แถวหน้าสวนก็สิยังบ่ตัดพี่น้อง ตรงนี้ก็ เอ่อหลุมละต้นเด้นี่พี่น้องที่สวนปลูกเนี่ย สวนปลูกหลุมละต้นหนึ่งเด้นี่พี่น้องเพราะว่า ช่วงนั้นเขาซื้อเพิ่นเนาะ อันนี้คอที่นี่ดีเด้นี่พี่น้องนี่ คอที่นี่พี่น้องสิได้ พันหลายแล้วก็งอกหลายตาสิแม่พี่น้อง ตรงนี้นะก็เขาสิบ่งามนะพี่น้องเขาเพิ่งตัดหญ้า สวนก็เพิ่งมาตัดหญ้าเพิ่งสิได้ ยังบ่ได้ได้หญ้าได้นี่พี่น้อง บางหลุมก็งามงามพี่น้องเห็นบ่เหลืองเออเฮออยู่นี่ บางหลุมก็ได้ ก็สิเก็บไว้ตะขั้นน้ำน้ำพี่น้องเก็บไว้ตะขั้นน้ำน้ำ งามพี่น้องงามเห็นบ่เหลืองเออเฮอเลยนี่ เหลืองอลามเลย เขาถือแสงแดดพี่น้องเพราะว่าเขาปลูกห่าง เขาปลูกห่างแล้วก็ข้างๆก็สิมีกล้วย ก็สิมีกล้วยอันหอมทอง เขาเป็นสวนผสมพี่น้อง บ่มีแต่อันอ้อยดอกเขามีสวนผสม ก็สิมีอ้อยสุพรรณหาศูนย์ก็สิมีอ้อยอาเคศูนย์สาม อ้อยศรีสำโรงหนึ่งก็สิแม่พี่น้อง เขาก็ปลูกไป อ้อยศรีสำโรงหนึ่งเขาก็สิปลูกแถวนี้เนาะ นี่เขาก็สิปลูกแถวนี้ แถวข้างขวาเนี่ยก็สิเป็นอ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งร้อยเอ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยสิพามาเบิ่งพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เบิ่งอ้อยศรีสำโรงก่อนเพราะว่ามาเอาอ้อยศรีสำโรงไปให้พี่น้อง อ้อยศรีสำโรงเขา ก็งามอยู่พี่น้องงามอยู่ แต่ว่ากะซ้ำนี่ล่ะพี่น้องก็บ่ได้งามดีเลือดอีหยังก็งามซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ก็งามอยู่ พี่น้องพยายามเด้อพี่น้องเด้อพยายามมันให้ รดน้ำให้พ่อน้ำเด้อแล้วก็ใส่ ปุ๋ยคอกในตัวเจนก็สิหลาย ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้หมูขี้ไก่ก็ได้พี่น้อง แต่ว่าอันขี้ปุ๋ยขี้งัวนี่สิอยากมีมีหญ้าเด้อพี่น้อง ก็สิสู้ขี้ไก่แล้วก็ขี้หมูบ่ได้ ขี้ไก่เกียบ ขี้หมูก็ผสมเกียบเด้อพี่เด้อพี่น้องเด้อ ขี้หมูกับผสมเกียบ สวนก็สิไปตัดท้ายๆสวนบุหรี่พี่น้อง มองนี่ก็หญ้าหลายๆเด้อพี่น้องแต่ว่ามีแต่ลำใหญ่ๆเด้อนี่พี่น้อง เบิ่งดู หญ้าหลาย แต่ว่าอ้อยมีแต่ลำใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งดู หญ้าหลายๆเด้ แต่ว่าเบิ่งอ้อยลำอ้อยแต่ละลำดูพุ่น ขนาดหญ้าหลายเด้นี่พี่น้อง ขนาดหญ้าหลายอ้อยก็ยังลำใหญ่ อ้อยศรีสำโรงเขาสิเป็นลำใหญ่จังซี่แหละพี่น้องอุปุกอิกปิก ลังมองก็บ่เกิดสวนสบายสวนสบายดีก็บ่ได้มาซ่อมเด้อพี่น้อง ลังมองก็บ่เกิดก็บ่ได้มาซ่อม ก็ปล่อยไปตามยถากรรมนี่แหละพี่น้องเพราะว่า คนก็ป่วยเพราะคนเนาะเห็นบ่นี่ กาบก็บ่ได้มาลวกพี่น้องเบิ่งดูนี่ ถ้าลวกกาบก็สิงามอยู่พี่น้อง กาบก็บ่ได้มาลวก พี่น้องเอ้ย นี่ กาบก็บ่ได้มาลวกเต็มอยู่ สวนกะ เฮ็ดงานบ่ทั่วถึงอะนะพี่น้องเพราะว่า เขาเฮ็ดหลายสวน เขาเฮ็ดประมาณสามสวนเนาะ ก็สวนละสองไร่สามไร่ สวนละไร่ไปจังซี่นะพี่น้อง ปลูกอ้อยหลายชนิดเนาะ อ้อยศรีสำโรงกะ กะเขากะงามพอประมาณละพี่น้องเพราะว่าเขาเฮ็ดปลอดสารเนาะพี่น้องเนาะ ปลอดสารอีหลีพี่น้องปลอดสารหญ้ากะตัดเอา หญ้ากะเพิ่งได้ตัดได้อาทิตย์เดียวเด้อนี่พี่น้อง เพิ่งได้ตัดได้อาทิตย์เดียว อันอ้อยกะลวกกาบเจ้าของเอาเองเห็นบ่ อ้อยกะลวกกาบเจ้าของเอาเองเพราะว่าเจ้าของบ่ได้มาลวกพี่น้องเอ้ย อัน ถ้าพี่น้องสีแบ่งปันท่อนพันกะ สวนสบายดีกะสี เอาเบอร์โทรไว้ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่ง ให้สวนสบายดีดีแน่ค่ะแม่นสมมติว่า อันพี่น้องเห็นว่ามีประโยชน์พี่น้องก็กดแชร์ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ถ้ามีหยังเรื่องปลูกอ้อย เรื่องปลูกอ้อยบ่เข้าใจเรื่องใด พี่น้องก็สอบถามสวนสบายดีมาได้เด้อพี่น้องเด้อ อันพี่น้องอัน ที่ว่ามือใหม่ แล้วก็พี่น้องอัน ที่ซื้ออ้อยไปแล้วเฮ็ดบ่ถูก ซื้ออ้อยน้ำน้ำผู้ใดก็สร้างเด้อพี่น้องเด้อ ซื้ออ้อยไปแล้วเฮ็ดบ่ถูกหรือว่าปลูกอ้อยไปแล้ว เขาสิเฮ็ดจังใดให้อ้อยมันดีขึ้น พี่น้องก็ทักทายสวนสบายดีมาได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสวนสบายดีก็ยินดีให้คำแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็ปลูกมาสองสามปีแล้ว อ้อยศรีสำโรงหนึ่งนี่ก็ได้ อันวันนี้สิบ่เว้าหลายแย่ห้างก็สิขอ ลาพี่น้องไปก่อน เพราะว่าฝนก็ส่งลงเม็ดปอกแปกปอกแปก สวนสบายดีก็สิ ได้มาตัดถอนพันธุ์ให้พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่พี่น้องรับชม คลิปจนจบเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ